เอื้อยอยากกินบ้าบิ่นอีกแล้วจ้า มื้อนี้ได้แรงบันดาลใจบ้าบิ่นวาฟเฟิล เพราะได้สมาชิกใหม่ เด็กชายเครื่องทำวาฟเฟิลมาจาก ลสด. หวัดดีครับ ผมเด็กชายแนวเฮ็ดวาฟเฟิล ขอฝากเนื้อฝากตัวแหน่เด้อครับ เริ่มจากเอื้อยเอาเนื้อบักพร้าวอ่อนมาซอยเป็นเส้นๆ จ้า เอื้อยใส่เนื้อบักพร้าวอ่อนทั้งหมด 500 กรัม เฮาเฮ็ดกินเอง เฮาสิใส่หลายปานใดก็ได้ แป้งที่เอื้อยใส่มื้อนี้เป็นแป้งบ้าบิ่นแบบสำเร็จ แค่เติมน้ำลงไปแล้วก็คนๆ ห่อนี้แป้ง 500 กรัม เติมน้ำประมาณ 20 ช้อน 30 ช้อนจ้า ให้เนื้อเพิ่นออกแข็งๆ แหน่จักหน่อย เพราะว่าเฮาสิใส่บักพร้าวลงไปอีก น้ำจากเนื้อบักพร้าวก็สิมารวมกัน มันก็สิแหลวขึ้นแหมจ้า เตรียมเรียบร้อยแล้วก็พักไว้จัก 10 นาที แล้วก็มาเตรียมอันเด็กชายแนวทำวาฟเฟิลให้ฮ้อน แล้วก็ใส่อันเนื้อบ้าบิ่นเฮาลงไปจ้า ใส่ให้เต็มเลยเด้อ แล้วก็ปิดฝาเด็กชายลงมา ถ้าประมาณ 5 นาทีถึง 8 นาทีจ้า แล้วก็กลับด้าน หรือว่าสิปล่อยไปเรื่อยๆ บ่ต้องกลับก็ได้จ้า เรียบร้อยแล้ว เฮาได้เนื้อบ้าบิ่นออกมากรอบนอกนุ่มใน แล้วก็เอามาตัดเป็นชิ้นๆ เรียงใส่กล่องให้เรียบร้อยสวยงามจ้า สำหรับพิกัดเด็กชายเครื่องทำวาฟเฟิล เอื้อยสิใส่ไว้ให้หม่องเก่าหม่องเดิมเด้อจ้า บัดนี้สิเป็นพิธีการซิมเด้อบัดทีนี้ บอกเลยว่าแบบกรอบนอกนุ่มในหอมบักพร้าว